จากชั้น2ครับลงมาที่ห้องโถงนี้ครับท่านผู้ชมความสูงโล่งโปร่งสบายคือศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเราเห็นความสวยงามของห้องน้ำครับอย่างที่บอกว่าห้องน้ำไม่จำเป็นจะต้องแบบมีแต่กระเบื้องครับเราสามารถประดับตกแต่งให้มันสวยงามเราขยับมานี่ครับห้องครัวครับท่านผู้ชมครับ3เมตร50คูณ3เมตร50ครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในห้องครัวห้องนี้ครับสามารถเดินวนไปด้านหลังได้ครับนี่ครับเดินวนออกด้านหลังบ้านได้สบายนะครับ
บ้านชั้นครึ่งหลังนี้ครับก็ระเบียงหน้าบ้านกว้างขวางเอาการเหมือนกันครับผมห้องนอนขนาดใหญ่นี่ นะฮะบรรยากาศไอเทมมากเพราะหน้าต่างบานใหญ่มากมีห้องน้ำในตัวนะห้องนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผม ใสสะอาดขาวมากๆครับ ห้องโถงก็กว้างขวางครับสูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง
ประมาณ 17 เมตรครับความกว้าง 17 เมตร หรือใกล้เคียงนี่จะพอดีครับลึกจากหน้าไปหลังสักประมาณสัก 18 หรือมากกว่านั้นจะ